สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีและนี่คือสกู๊ปผ่าพิภพไททันนะครับผมสำหรับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าคู่จิ้น คู่รัก คู่ชิปเวอร์ชั่นน่ารักอะนะครับก็ขอบอก background ของคลิปนี้ก่อนละกันนะครับคือปกติเนี่ยเวลาผมอัพลงคลิปเสร็จแล้วเนี่ยคลิปไหนที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นประเด็นพูดคุยได้อะไรเงี้ยผมจะแชร์เข้าไปในกลุ่มของ Facebook อันนึงนะครับชื่อว่า Attack on Titan กลุ่มพูดคุยสาธารณะนะครับอันนี้ผมขอถือโอกาสขอบคุณแอดมินเลยนะแอดมินก็คือแบบอนุมัติคลิปให้ผมตลอดเลยเนาะอันนี้ผมได้มีการโพสต์ไปคลิปหนึ่งอะจำได้เป็นการพูดถึงคู่รักนะครับคู่รักคู่ไหนที่ชอบมากที่สุดแล้วทีนี้เนี่ยก็มีการคอมเมนต์อย่างถล่มทลายนะครับจนผมได้คัดกรองออกมาเรียบร้อยแล้วมันมี2 category ด้วยกันนะครับเป็น category ที่เรียกว่าเอ้ยมันจิ้นกันได้อะมันน่ารักมันดูแบบดูดีอะไรอย่างงี้นะกับอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเดี๋ยวนะไอ้พวกเนี้ยมันจะเอามาคู่กันจริงๆหรอนะครับผมก็ผมขอแยกเป็นเวอร์ชันน่ารักอ่ะกับเวอร์ชันเอียงวะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวทำแยกกันนะครับเป็น2เวอร์ชันเนาะก็คลิปนี้เป็นเวอร์ชันน่ารักอ่ะไปก่อนนะครับผมคัดออกมาเป็นทั้งหมด6คู่นะครับผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันจะจิ้นกันเนี่ยมันจะจิ้นได้ยังไงแล้วในเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขารักกันแต่ว่าเฮ้ยมันน่าจิ้นอะไรอย่างนี้นะครับมี6คู่ไปดูกันว่ามีใครบ้างนะครับคู่ที่1เลยรีวายกับฮันจิเอ้ยผมบอกเลยว่าผมมาชอบคู่นี้นะผมรู้สึกว่าไอ้สองคนเนี้ยเอ้ยมันไม่ต้องรักกันก็ได้นะแต่ว่าในฐานะเพื่อนคือมึงเป็นเหมือนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอ่ะ นะครับก็คือรีวายกับฮันจินะเขาจะได้รู้จักกันครั้งแรกตอนที่รีวายเนี่ยถูกเออร์วินชวนเข้ากลุ่มนะครับตอนนั้นเนี่ยฮันจิเข้ามาก่อนนะครับฮันจิก็แบบปลื้มไงรีวายว่าแบบเฮ้ยมึงดูไม่ธรรมดานี่หว่าอะไรเงี้ยเนาะก็ทั้งสองคนนี้ก็เหมือนกับได้รู้จักกันมาตลอดเนาะแต่ว่ารีวายเนี่ยไม่เคยด่าฮันจิไปทีนึงนะก็คือตอนนั้นเป็นช่วงที่เหมือนกับลูกน้องโอโรโอเนี่ยเขาจะฆ่าไททันและฮันจิเนี่ยห้ามไว้จนโอโรโอเกือบถูกกินนะครับแล้วรีวายเนี่ยก็มีการแบบด่าฮันจิคือเนี่ยปมประมาณเนี่ยเราจะได้เห็นว่ารีวายเนี่ยมีการด่าฮันจิอยู่2แบบด้วยกันคือไอ้ผู้หญิงบ้าไททันกับคือยายสีตานะครับผมเรียกนางแว่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอสถานการณ์มันดำเนินไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าคือแม้ว่าไอ้สองคนเนี่ยเขาจะเกลียดกันมากแค่ไหนนะครับที่จริงไม่ได้เกลียดกันด้วยรีวายดูไม่ค่อยชอบหน้าฮันจิเท่าไหร่แต่ว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยรีวายก็พื้นเพเขาเนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องรักลูกน้องอะไรของเขาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอเป็นเรื่องราวของฮันจิอย่างเงี้ยเพื่อนสนิท อย่างเออร์วินอย่างฮันจิอย่างเงี้ยพอมีเหตุการณ์อันตรายอย่างเงี้ยรีวายก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบช่วยเหลือพวกพ้องได้ตลอดเวลานะครับแม้กระทั่งว่าตอนฮันจิแบบกำลังจะไปต่อสู้กับไททันมหึมาเนี่ยก็ห่วงเหมือนกันว่าฮันจิจะรอดไหมอะไรเงี้ยสังเกตได้นะครับคือเนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ยเหตุการณ์ต่างๆนานาคือเหมือนรีวายกับฮันจิเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เนาะแบบมีการเชือดเฉือนกันมีการคือฮันจิมันก็เป็นคนที่ปากไม่ค่อยดีอยู่แล้วบางทีเนี่ยชอบแซวพ่งแซวเพื่อนอะไรเงี้ยก็ดูเป็นคู่ที่แบบว่าถ้ามันเป็นแฟนกันจริงๆเนี่ยผมว่า มีต่อยกันนะไอ้คู่นี้ นะครับผมสำหรับคู่แรกก็เป็นลีวายกับฮันจิไปแล้วกันนะครับคู่ที่2อันนี้ก็น่ารักดีนะครับก็คือซาช่ากับคอนนี่นั่นเองนะครับซาช่ากับคอนนี่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่สนิทกันนะครับคอนนี่เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นฝาแฝดกับของซาช่านะครับตอนที่ซาช่าตายไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าคอนนี่ก็รู้สึกเสียใจมากเพราะว่าแบบเหมือนกับ คนเป็นฝาแฝดกันเนี่ยถ้าอีกคนนึงตายไปเนี่ยเหมือนกับว่าเราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของเราไปก็ feeling ของคอนนี่เนี่ยก็จะประมาณนั้นเลยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าไอ้สองคนเนี้ยมันจะรักกันได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้อยู่นะคือแบบซาชากับคอนนี่เนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันที่มันดู smooth ลื่นไหล blah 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 นะครับก็คือต้องบอกว่า1คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน2คือมันจะรักกันมันก็สามารถรักได้เพราะว่าในบรรดาถ้าเกิดว่าเทียบทหารรุ่น104แล้วเนี่ยคอนนี่เอเลนมิคาสะแจนคอนอะไรพวกเนี้ยมันคือถ้าเกิดว่าจะเอาจับคู่กันจริงๆแล้วอ่ะเราจะรู้ได้เลยว่ามิคาสะเนี่ยกับเอเลนเนี่ยมันดูสนิทสนมกันมันก็พอจะรักกันได้คือในเมื่อทั้งมิคาสะกับเอเลนยังรักกันได้เลยเนี่ยคอนนี่กับซาชาก็ควรที่จะรักกันได้มันก็เป็นอารมณ์ทรงประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมเรียกว่าพอจะเป็นไปได้ละกันนะครับคู่ที่3นะครับบอกก่อนว่าคู่เนี้ยผมเกือบจะเอาเข้าไปอยู่ในอีหยังวะแล้วนะครับเพราะว่า คู่นี้เขาเป็นผู้หญิงทั้งคู่ครับผมคือฮิสตอเรียกับยูมิลนั่นเองนะครับฮิสตอเรียกับยูมิลเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่า2คนเนี่ยเขามีพื้นฐานจิตใจมีนิสัยที่มันต่างกันแบบค่อนข้างจะสุดขั้วนะแต่ว่าเราจะได้รู้ว่าทั้ง2คนเนี่ยเขามีความเป็นห่วงเป็นใยมีความรักที่ดีต่อกันให้กันตลอดเวลาเลยนะรักในฐานะเพื่อนนะครับคือยูมิลเนี่ยเขาก็จะมีการแซวกับฮิสตอเรียบ้างนะว่าอยากแต่งงานกับเธอจุงเบยอะไรเงี้ยคือเหมือนกับถ้าเกิดว่าใครได้ดูของอันที่เป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนแบบว่าที่เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับเราจะได้รู้นะว่าบางทีอะยูมิลกับไลเนอร์เขาก็มีการเชื่อเฉือนกันนะแบบว่าแย่งฮิสตอเรียกันอะไรเงี้ยก็ถือว่า2คนนี้เป็นคู่ที่ผมมองว่า1คือเขาสนิทสนมกันแล้วการแบบหญิงรักหญิงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับตัวผมนะผมก็ไม่ได้มองว่ามันแบบจะแปลกอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เข้ามาในเวอร์ชั่นน่ารักอ่ะได้อยู่เหมือนกันนะครับก็คือทั้งฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากก็คือฉากที่ ยูมิลเขาได้ช่วยเหลือด้วยการแปลงร่างเป็นไททันนะครับตอนนั้นช่วยทหารรุ่น104ทั้งหมดเลยแล้วก็ของฮิสตอเรียเนี่ยต้องบอกว่าเขาอะตอนนั้นชื่อคริสตานะครับเขาก็อ่ะในเมื่อยูมิลเหมือนมีการเฉลยแล้วว่ามีครั้งหนึ่งที่เหมือนจะมีความลับต่อกันแล้วการแปลงร่างเป็นไททันเนี่ยคือการเฉลยให้เห็นว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับในเมื่อยูมิลยอมเปิดเผยฉันก็จะเปิดเผยเหมือนกันว่าชื่อจริงของฉันคือฮิสตอเรียนะครับและหลังจากนั้นยูมิลก็เรียกคริสตาใหม่ว่าฮิสตอเรียนะครับตรงนั้นเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่ายูมิลเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเปลี่ยนไปกับฮิสตอเรียนะตอนที่แบบว่าไปชิงตัวเอเลนมาจากไลเนอร์กับเบลโทสเนี่ยก็ยังเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยเขาก็อยากจะไปกับฮิสตอเรียนะแล้วก็ห่วงฮิสตอเรียว่ากำแพงเนี่ยมันไม่มีอนาคตอีกแล้วในกำแพงเนี่ยมันไม่มีอนาคตอีกแล้วไปกับพวกเราเถอะอะไรเงี้ยก็จะเป็นความเป็นห่วงเป็นใยของยูมิลนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วยูมิลก็ต้องเลือกที่จะไปกับไลเนอร์แล้วก็เบลโทสไม่งั้นแบบทั้งสองคนนั้นจะโดนลงโทษนะครับว่า มาที่เกาะสวรรค์แล้วไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสละของยูมิวไปนะครับแล้วก็ยูมิวเนี่ยยังมีโอกาสได้เขียนจดหมายนะฝากไลเนอร์มาให้กับฮิสตอเรียนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นจดหมายบอกรักนะครับแต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยยูมิวก็ยังบอกเลยว่าเนี่ยฉันเขียนจดหมายอันนี้นะโดยที่มีไอไลเนอร์เนี่ยมันแอบดูอยู่แบบรู้สึกแย่มากเลย <laughs> อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะที่ผมมองว่าในฐานะหญิงรักหญิงก็น่าจะเป็นไปได้เนอะ นะครับคู่ที่ 4 ของคลิปนี้นะครับผมเบลโทแล้วก็แอนนี่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเบลโทเนี่ยเขาแอบรักแอนนี่ข้างเดียวนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเจ็บปวดนะของผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องแอบรักผู้หญิงนะก็ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นว่า เบลโทสกับแอนนี่เนี่ยเขามี moment ที่แบบว่าสวีวีวีอะไรกันขนาดนั้นเพราะว่า เบลโทสได้แค่แสดงความเป็นห่วงกับแอนนี่ว่าแบบว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกจับตัวไปจะทำยังไงดีกระทั่งว่าตอนที่ถูกอาร์มินยั่วว่าแบบว่าแอนนี่ตอนนี้ถูกทรมานอยู่นะอะไรเงี้ยตอนนั้นเบลโทสก็โมโหมากเลยนะครับแล้วก็ผมต้องบอกว่าพอไม่เห็นแอนนี่ไปสนิทกับเบลโทสอะไรขนาดนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับเสียดายเนาะถ้าเกิดไอ้คู่นี้มันคบกันจริงขึ้นมาเนี่ยมันคงจะแบบว่ามีความคือแอนนี่เนี่ยมีความเย็นชาอยู่ไงถ้าเกิดว่าคบกันปุ๊บมันจะมีความแบบว่าน่ารักออกมาในรูปแบบไหนเนาะอะไรเงี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมคู่ที่5นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะที่ผมได้มาจากที่ไปโพสต์ในกลุ่มของ Attack on Titan กลุ่มพูดคุยสาธารณะนะครับผมนั่นก็คือเอเรนกับฮิสตอเรียครับผมเอเรนกับฮิสตอเรียเนี่ยมีคนจิ้นเยอะนะครับคือถ้าเกิดว่าถามว่าไปจิ้นกันได้ไงไปจิ้นได้ใน2เคสด้วยกันนะครับผมเคสที่1ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอ่านในมังงะจะได้รู้ว่าเฮ้ยเอเรนเป็นคนทำฮิสตอเรียท้องหรือเปล่าไอ้2คนนี้มันดูสนิทกันจังวะนะครับแล้วก็ในพอของอนิเมะ Final Season ที่ออกมานะครับลองไปดูได้เลยเราจะได้เห็นว่ามี moment หวานๆของเอเรนกับฮิสตอเรียเหมือนกันนะครับคือที่ผมไม่ยอมเปิดเผยว่าผมใช้พลังราชาไททันได้ตอนนั้นเพราะผมห่วงฮิสตอเรียอะไรเงี้ยก็มีการพูดอะไรแบบนี้ออกมานะครับเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยคนมันก็สามารถจิ้นจากประโยคนี้ได้เหมือนกันนะครับบวกกับมีการโพสต์ว่าพอเอเลนพูดว่าเป็นห่วงฮิสตอเรียปุ๊บเนี่ยมิคาสะไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> อะไรเงี้ยก็จะมีความหึงจากมิคาสะเข้ามานะแต่ว่าผมถามว่าคู่นี้เขาดูเหมาะสมกันไหมผมว่าได้นะเพราะว่าเอเลนก็ดูเป็นแบบผู้ชายที่มีความเป็นพระเอกตามที่บทที่เขาเป็นนั่นแหละแต่ว่าถามว่าฮิสตอเรียเขาก็มีความแบบเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนเป็นผู้หญิงที่ ดูน่ารักดูดีอะไรเงี้ยถามว่าถ้าฮิสตอเรียเขาได้อยู่กับเอเลนเขาคงจะแบบดูแลเอเลนเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องถามเอเลนแล้วอะเอเลนว่าเองอะชอบผู้หญิงแนวห้าวแบบมิคาสะหรือว่าชอบผู้หญิงแนวน่ารักใสๆเหมือนกับฮิสตอเรียนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ชายที่ชอบมิคาสะก็คือแจนใช่ไหมผู้ชายที่ชอบฮิสตอเรียก็คือไรเนอร์อะไรเงี้ยพอมันมีมุมให้เปรียบเทียบอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยแจนมันชอบสายห้าวอะไรเนอร์มันชอบสายหวานอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็ให้เอเลนไปเลือกกันเองนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอเลนเนี่ยจะเลือกคนไหนนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมเชียร์นะคู่นี้เอเลนกับฮิสตอเรียนะครับ ต่อมานะครับผมคู่ที่6นะครับคู่สุดท้ายของคลิปนี้อันนี้เป็นคู่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนพูดถึงนะแต่ว่า เฮ้ยมันก็ดูเป็นไปได้นะก็คือเป็นคู่แบบแนวลูกน้องกับหัวหน้านะครับก็คือโมบลิสกับฮันจินั่นเองนะครับสองคนเนี้ยเราจะได้เห็นเขาอยู่ด้วยกันตลอดเลยและมีการพูดคุยกันแบบสนิทสนมมากเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เราได้รู้เลยว่าก็คือฮันจิเนี่ยเขาก็เหมือนกับรีวายตรงที่ว่าเขาอ่ะก็ให้ความสำคัญกับลูกน้องแล้วก็เขาเคยพูดประโยคนึงซึ่งผมซึ้งใจมากเลยของฮันจินะครับก็คือว่า ฮันจิเคยบอกว่า เขาอ่ะก็มีคนที่ตายไปแล้วแต่อยากให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนกันตอนนั้นพูดในตอนชิกันชิน่านะว่าตอนที่รีวายเนี่ยเลือกที่จะฉีดให้กับเออร์วิน หรืออาร์มินนะครับตอนนั้นก็คือต้องเลือกน้ำไขสันหลังว่าจะฉีดให้ใครเนาะตอนนั้นฮันจิก็พูดอย่างนี้กับมิคาสะนะครับแต่ว่ามิคาสะก็เหมือนรับความจริงไม่ได้ไม่อยากให้อาร์มินตายอะไรเงี้ยแต่ว่าฮันจิเนี่ยตอนพูดเนี่ยเขาก็นึกถึงตอนโมบิสที่สละชีวิตช่วยเขาตอนที่ไททันมาฮือมาแปลงร่างนะครับก็ถือว่าโมบิสเนี่ยมีส่วนช่วยคือตอนที่แบบทำอะไรอ่ะตอนที่แบบคิดค้นหอกสายฟ้าอะไรเงี้ยก็จะมีฉากให้เห็นว่าแบบโมบิสเนี่ยเขามีการแบบช่วยเหลือฮันจิเป็นอย่างดีการทำอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย support ฮันจิเป็นอย่างดีเลยนะครับถ้าเทียบกับลูกน้องคนอื่นเนี่ยถือว่าโมบลิสมีความสนิทสนมกับฮันจินะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นลูกน้องผู้ชายกับหัวหน้าผู้หญิงเนี่ยถามว่ามันจะแบบมารักกันได้ไหมอะไรเงี้ยผมมองว่าก็ไม่แน่นะอะไรอย่างนี้แต่เสียดายเนาะโมบลิสต้องสละชีวิตเพื่อให้ฮันจิมีชีวิตรอดต่อไปนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็น6คู่นะครับเป็นคู่จิ้นคู่ ship ที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงในเนื้อเรื่องนะแต่ว่าผมก็เชื่อว่าการจิ้นการ ship กันอะไรพวกนี้มันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่แฟนๆสามารถทำได้แล้วผมมองว่าพอเรามาวิเคราะห์เจาะลึกว่าเฮ้ยถ้าคู่นี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็น่าสนุกดีนะผมก็เอามาเล่าให้ฟังตามนี้ละกันนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจิ้นจะ ship อะไรต่อในคลิปนี้นะครับคอมเมนต์กันได้เลยนะ ผมอยากฟังมากเลยว่าเอ้ยการจินตนาการของมนุษย์เราเนี่ยมันจะไปได้สักขนาดไหนกันเชียวนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าในเวอร์ชั่นที่เรียกว่าอีหยังวะนะครับผมว่าแบบจิ้นกันได้ไงนี่คู่นี้นะครับผมโอเคสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ